สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่องไอติมครอบครัวหันษาวันนี้นะคะ ไอติมก็จะมารีวิว ของสะสมของไอติมนั่นเอง แต่ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่สนุกๆนะคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะ คืออันนี้เลยจะเป็นสติกเกอร์มันน่ารักมากเราก็เลยไปซื้อมาแค่ในราคาถูกๆ20 บาท มันก็จะเป็นรูปเพนกวินสีม่วงๆค่ะ เห็นไหม ก็ต่อไปนี้จะเป็นของสะสมของเราเหมือนกันค่ะ เทออกมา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 เฮ้ยนี่ชิ้นเล็กมากเป็นเค้กมันคือเค้กนะคะกับเค้กจิ๋ว มีสองอัน ก็อันนี้ แล้วก็อันนี้วาดเองนะคะ แทททูค่ะ แล้วก็โอ้ย ของตกอีกแล้วแล้วก็น้องหมี กันนี้ แล้วก็มีหลายอันมากแล้วค่ะ ไม่รู้อ่ะ ไฟมันแล้ว นี่ มีอีกอ่ะมันอยู่ไหนที่อันสวยชื่อว่าสวยๆหัวใจนี้วาดเอง แล้วก็ นี่ชื่อว่าสวยมากนะคะก็มีอีกอันนึงเป็นเห็ดอยู่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันเลย ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันมันมีอะไรบ้าง มันก็มีกระดาษทิชชู่อะไรแบบการ์ดแบบนี้ทุกคน แล้วก็โต๊ะอันนี้โต๊ะ นี่ก็เป็นลูกอมต่างๆค่ะ ก็ แล้วก็มีอะไรอีกคะนึกก่อน ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก